ใครเข้าญี่ปุ่นได้บ้างช่วงนี้ ญี่ปุ่นเปิดประเทศเมื่อไหร่ คนไทยเข้าญี่ปุ่นได้หรือยัง โอเค วันนี้กิฟจะมาตอบคำถามเหล่านี้กันค่ะ โอเค กลับมาแล้วนะคะ ฟื้นร่างหลังจากการเดินทางจากไทยมาญี่ปุ่นยาวนานมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมือนที่กิฟเล่าไปเนาะ อันนั้นก็เป็นแบบเล่าคร่าวๆ และเดี๋ยวจะมาเล่าละเอียดอีกทีนึงว่าตอนเข้ามาญี่ปุ่นจะมีขั้นตอนในการคัดกรองในการตรวจหรือทำอะไรยังไง ซึ่งอันนั้นค่อนข้างละเอียด เดี๋ยวขอแบบมีเวลาตั้งสติดีๆ รวบรวมแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามง่ายๆ แต่บอกก่อนว่าที่กิฟตอบอะเป็นเฉพาะในส่วนของที่กิฟรู้เท่านั้น ซึ่งมันอาจจะมีส่วนที่กิฟไม่รู้หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรไป หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็มาร่วมแชร์กันได้นะคะ เพื่อจะร่วมแบ่งปันข้อมูลให้คนที่อยากรู้เนาะ เพื่อเดินเพื่อเตรียมเดินทางเข้ามาในญี่ปุ่นกันเนาะ โอเคก็ตอนนี้ก็เหมือนที่บอกว่าเพิ่งฟื้นร่าง ณ เวลาตอนนี้ของญี่ปุ่นคือเที่ยงคืนสิบหกนาที ไทยก็สี่ทุ่มสิบหกเนาะ เพราะว่าญี่ปุ่นหักจากไทยสองชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ก็คือสององศา ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้ก็จะต่ำสุด เดี๋ยวขอดูแป๊บ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งองศา แล้วก็สูงสุดของวันนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดองศานะคะ แต่ว่าตอนนี้กิฟอยู่ในห้อง ก็เลยใส่ยูนิฟอร์มแบบนี้ ซึ่งมันดูเหมือนไม่หนาวใช่ไหม เพราะว่าในห้องมันมีฮีตเตอร์ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบต้านภัยหนาวอะไรขนาดนั้น เพราะอุณหภูมิก็โอเคกำลังอยู่สบายนะคะ ก็ปรับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นการกักตัววันที่สองนั่นเองนะคะ ก็ผ่านไปเข้าวันที่สองนี่ก็รู้สึกไม่ได้น่าเบื่อนะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยอ่ะแทบไม่ได้นอนเลย กิฟนอนติดกันอ่ะแค่ประมาณสี่ชั่วโมงไม่เกินนี้ต่อวัน ซึ่งทำงานแบบพอตื่นมาตาแตกทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวก็จะหมุนเร็ว คือมีหลายภารกิจมากที่ต้องทำเนี่ย แล้วยิ่งพอรู้ว่าเข้าญี่ปุ่นได้ ยื่นวีเข้าญี่ปุ่นได้เนี่ย คือต้องรีบทำเลย เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเนี่ย พอ พอมีโอกาสเข้าได้อะ เราก็ต้องรีบทำเรื่องแล้วก็เข้ามา ก็โชคดีที่เข้ามาคัดกรองอะไรก็เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่การกักตัวนะคะ โอเค งั้นก็มาเข้าสู่คำถามเลยแล้วกันเนาะ ก็พูดมาเยินเยยยืดยาว ก็ใครเข้าญี่ปุ่นได้บ้างช่วงนี้ เหมือนที่บอก อันนี้คือเฉพาะที่กิฟรู้นะคะ แล้วก็ข้อมูลจากที่กิฟดูในเว็บ กระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่น แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวกิฟจะแนบเป็นลิงก์ อยู่ใต้คลิปนี้นะกันนะคะเอออยู่ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะอยู่ใน description ในคำบรรยายของคลิปนี้แล้วกัน ก็จากที่กิฟรู้เนี่ย คนที่เข้าญี่ปุ่นได้เนี่ย ก็คือจะเป็น re-entry ซึ่งเมื่อก่อนน่ะจะจำกัดเฉพาะ re-entry เฉพาะคนญี่ปุ่นเนาะหลังๆก็มีการเปลี่ยนแปลงก็มีทั้ง re-entry ทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ต่างชาติ แล้วก็คนมีวีซ่าทางการทูต แล้วก็ กรณีที่เป็นคนที่มีผลประโยชน์กับญี่ปุ่น เช่น เป็นนักวิจัย นักพัฒนาวัคซีน หรือ คนที่จะต้องมาเกี่ยวข้องหรือช่วยพัฒนาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษในการจะเดินทางเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะมีกรณีพิเศษด้าน มนุษยชน นะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ คนที่มีตอนนี้ที่รัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่งประกาศเปลี่ยนแปลงไป ก็คือจะเป็นวีซ่านักเรียนที่สามารถเข้ามาได้ก็คือใครที่ลงเรียนไปแล้วแล้วถ้าไม่มาญี่ปุ่น เช่นไม่มาทำแลบหรือทำอะไรที่ ต้องมาที่ญี่ปุ่นอะถ้าไม่มาแล้วไม่จบในกรณีนี้ก็จะได้รับการพิจารณาแล้วก็เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ อีกวีหนึ่งก็คือวีคู่สมรส ซึ่ง นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน คือตอน หลังจาก เดือนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็คือหลังเที่ยงคืน สามสิบ พฤศจิกายน นายกคิชิดะ นายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นก็ประกาศปิดประเทศก็คือ ห้ามคนเข้าออกอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อป้องกันการ แพร่ระบาด แต่ว่าก็จะมีกรณีเข้าออกได้ในกรณีพิเศษ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้ว แต่วีที่บอกอะวีซ่าคู่สมรสที่เข้าได้ประเทศที่เข้าญี่ปุ่นได้นะตอนนั้นน่ะ จะเป็นวีซ่าคู่สมรส ของคนที่แต่งงานกับชาวญี่ปุ่นเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าได้ก็คือเป็น new visa เป็นวีซ่าใหม่ที่จะเข้าได้ เพราะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาประกาศว่างดรับ new visa ทุกประเภท เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปยื่นขอวีซ่าทางกงสุลญี่ปุ่นในไทยอ่ะเขาก็จะไม่รับรับยื่นเรื่อง ก็เป็นประมาณนั้น แต่ว่าคราวนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า อ้าว แล้วกิฟไปญี่ปุ่นได้ยังไงเนี่ย ก็บอกเลยว่ากิฟอะมาในวีซ่าติดตามนะคะ ก็คือเป็นในกรณีวีซ่า dependent ก็คือ dependent visa วีซ่าติดตามคู่คู่สมรส แต่ว่าเป็นคู่สมรสในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติก็คือสามีกิฟเป็นชาวไทยเนาะ ก็ มาเรียนที่นี่อ่าแล้วก็ได้สถานะในการพำนักระยะยาว แล้ว กิฟก็เลยทำเรื่องเป็นวีซ่าติดตามมา ซึ่งในการทำวีซ่าติดตามเนี่ย มันก็จะมีขั้นตอนอยู่ ซึ่งเดี๋ยวยังไงจะขออธิบายแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าอาจจะยาว แต่ว่าคร่าวๆก็คือ dependent visa เนี่ยต้องมี ซี โอ อี ซี โอ อี คืออะไร เดี๋ยวงง ซี โอ อี ก็จะเป็นพูดง่ายๆคือยังไงดีล่ะ เป็นเหมือน หมายเลขหรือเอกสารที่ขอเข้าประเทศ ซึ่งมันต้องมีการเตรียมก็คือให้ต้นทางก็คือให้สามีเนี่ยเตรียมเอกสาร มาขอกับทางญี่ปุ่นก่อน แล้วก็ให้ทางญี่ปุ่นออกเป็นเอกสารตัวนี้มาแล้วส่งกลับไทย แล้วเราก็ เอาไปยื่นขอวีซ่ากับสถานทูตญี่ปุ่นในไทยอีกทีนึง ซึ่งเหมือนที่บอกเดี๋ยวรายละเอียด ขอแยกเป็นอีกคลิปละกัน แล้วก็ อ่ะโอเค คราวนี้ก็ มาในนามวีคู่สมรส แล้วเอกสารที่ต้องใช้ก็คือแน่ๆ เราได้ ซี โอ อี มาแล้ว ก็ต้องไปยื่นขอวีซ่า ต้องมีวีซ่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีผลตรวจวัคซีนภายใน เอ้ย ผลตรวจโควิด ที่เป็นลบนะคะ ที่เป็นลบ ถ้า positive เนี่ย ขึ้นเครื่องไม่ได้ แล้วแบบฟอร์มเนี่ย ถ้าเราขอวีซ่าผ่าน เราจะได้แบบฟอร์มผลตรวจ โควิด ที่เราจะไปยื่นให้โรงพยาบาลเนี่ย เราจะได้มาจากสถานทูตเลย แล้วก็ เอาไปยื่นให้โรงพยาบาลเลยว่ากรอกประมาณนี้นะอย่างเงี้ยอย่างอย่างของกิ๊บก็ตรวจไม่นานนะคะ ตรวจแบบ ไปตรวจแป๊บเดียว แล้วก็ตรวจตอนเช้าก็ได้ตอนเย็น แล้วก็อีกวันก็บิน แล้วก็เข้ามาในญี่ปุ่น ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ สำหรับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ แต่แต่ถ้าเกิดว่ากิ๊บคุยงงๆ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกัน หรือว่าใครอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษเงี้ย ก็ถามมาละกัน แล้วแบบถามว่าญี่ปุ่นเปิดประเทศเมื่อไหร่ อันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์นะคะ ก็ต้องคอยติดตามข่าว แต่จากที่ดูข่าวล่าสุดของวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีคิชิดะออกมาประกาศเนี่ย คือก็ยังบอกว่ายังไม่เปิดให้ยื่นวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นวีซ่า เฉพาะเป็นกรณีพิเศษไปนะคะ อย่างเช่นนักธุรกิจ คนที่เข้ามาทำงาน แต่ว่า วีวีซ่านักธุรกิจ วีซ่าทำงานเนี่ย มันก็จะมีทั้ง short term และ long term ก็คือระยะสั้นและระยะยาว ซึ่ง วีเนี้ยก็จะ เหมือนว่ายังไงดีล่ะ ก็จะมีการถามคำถามแบบพิเศษอะจากหน่วยงานที่ดูแลคือทางรัฐบาลญี่ปุ่นอะเขาก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงว่าคุณจะรับเขาเข้ามา มีเงื่อนไขอะไรบ้างเนี่ย ซึ่งคนที่จะเข้ามาก็ต้องติดต่อหน่วยงานของคุณ ให้ทำเรื่องทำเอกสารรับรอง ซึ่ง วีแต่ละประเภทอะเอกสารก็ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความชัวร์แนะนำให้ติดต่อสถานทูตนะคะ ชัวร์ที่สุดแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนมาก็คือ เว็บไซต์ของกระทรวงต่างประเทศเนาะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้โควิดเนี่ย เราก็จะต้องมีการเข้าญี่ปุ่นแบบกรณีพิเศษมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามข่าวสารหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวจะแนบไว้ในลิงก์แล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ก็พูดมาอาจจะเยิ่นเย้อยืดยาว งงกันหรือเปล่า สับสนตรงไหนก็ฝากเป็นคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตคลิปอื่นต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ